สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับ ก็ฝากกันเหมือนเดิมเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันนะครับ แล้วก็เชื่อมั่นสะใจครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ฝากกันด้วยนะฮะทั้งสามลิงก์นะครับโอเค เรามากันที่เรื่องแรกนะครับ ก็เป็นเรื่องของโปรแกรมการแข่งขันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราพบกับคริสตัลพาเลซนะฮะ ประจำคืนวันเสาร์ที่ สี่ กุมภาพันธ์นะครับ เวลาทำการแข่งขันเนี่ย สี่ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับนะ ก็อย่าพลาดชมแล้วกันนะฮะ เรื่องของผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับสำหรับแมนยูเราก่อนแล้วกันนะครับผลงานของแมนยูของเราเนี่ยนะฮะ ห้า นัดหลังชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ หนึ่ง ด้วยกัน ส่วนคริสตัลพาเลซครับ แพ้ สาม เสมอ สอง ครับ ผลงาน ห้า นัดหลังเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าความพร้อมของทีมเนี่ยดูเหมือนว่าแมนยูเนี่ยอยู่ในทิศทางสภาพทีมที่ดีขึ้นนะครับ อาจจะมีบางรายที่เจ็บหนักก็คือดอนนี่ฟาเดเบกแล้วก็คริสเตียนเอริกเซนที่มีอาการบาดเจ็บหนัก ส่วนรายอื่นเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับพร้อมใช้งานอย่างแน่นอนนะฮะ ส่วนคริสตัลพาเลซกันบ้างนะครับ คริสตัลพาเลซเนี่ยความพร้อมเนี่ยพวกเขาเนี่ยมีอาการบาดเจ็บสำหรับนักเตะเนี่ยมีอยู่ สี่ รายด้วยกันนะครับ ก็คือเจมส์แม็กอาเธอร์นะครับ นาธานเฟอร์กูสัน แล้วก็โยอาคิมแอนเดอร์เซน รวมไปถึงแนวรุกคนสำคัญอย่างวิลฟริดซาฮาอีกด้วยนะครับ นี่คือความพร้อมของทางพาเลซนะฮะที่ขาดผู้เล่นชุดหลักบางรายนะครับส่วนเรื่องของนักเตะที่ต้องโฟกัสเป็นพิเศษเนี่ยนะครับของฝั่งแมนยูกันก่อนก็คือในรายของแรดฟอร์ดนะครับที่ผลงานเนี่ยกำลังดีวันดีคืนร้อนแรงแบบต่อเนื่องเลยนะฮะแล้วก็ฝั่งของคริสตัลพาเลซเนี่ยนะครับต้องยกให้กับโอลิเซ่ครับที่เป็นแนวรุกอายุน้อยผลงานส่วนตัวกับทางพาเลซเนี่ยกำลังอยู่ในระดับที่ perfect ในทิศทางที่ดีเลยนะครับซึ่งอันนี้ก็อยากให้โฟกัสเกี่ยวกับสองนักเตะสองรายนี้เป็นพิเศษนะฮะก็อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นแนวรุกคนสำคัญของแมนยูอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นแนวรุกคนสำคัญของคริสตัลพาเลซที่กำลังทำผลงานได้ดีด้วยนะครับส่วนเรื่องของภาพการฝึกซ้อมกันหน่อยนะครับเอามาฝากกันตามที่ทางเว็บไซต์สโมสรเนี่ยได้มีการปล่อยกันออกมานะครับก็ในรายของมาเซล ซาบิเซอร์ได้มีการลงซ้อมแล้วนะครับรูปภาพรูปแรกเลยนะฮะนี่ครับร่วมซ้อมกับพวกบรรดาทีมชุดใหญ่ของแมนยูครับแล้วก็ภาพลางๆก็มีแบรนดอนวิลเลียมที่มีการร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่เช่นเดียวกันด้วยนะครับบรรดาดาวรุ่งบางรายครับอย่างเช่นก๊อบบี้ไมนูครับก็มาร่วมซ้อมซีรานทิกบาวฟากุนโดแล้วก็คนที่เห็นลางๆที่เราได้เห็นตามหน้าจอเนี่ยก็คือเดียโกดาโลครับแล้วก็มีลองก้ามีแรดฟอร์ดนะครับที่ร่วมซ้อมกันนะครับแรดฟอร์ดแล้วก็มี บอเบคอสนะครับ อีลองกา คอบบี้ไมนูนะครับ เดียโกดาโลกลับมาลงซ้อมได้แล้ว แล้วก็กลับมาเป็นตัวเลือกได้อีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะภาพบรรยากาศประมาณนี้นะฮะ ผมจะเปิดค่อนข้างเร็วนะ ให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับ ไปกันอย่างรวดเร็วนะฮะ ก็ใครจะดูคลิปวิดีโอการฝึกซ้อม รวมไปถึงภาพแบบเต็มๆเนี่ย ก็สามารถเปิดดูกันได้ ผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของทางสโมสร หรือว่าโซเชียลอย่างเป็นทางการของทางสโมสรก็มีมาให้รับชมกันเหมือนกันนะครับ ไปเปิดดูกันได้นะ อ่ะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปเรื่องราวต่อไปกันต่อนะครับ ในส่วนเรื่องราวต่อมาครับ โยงมาที่ประเด็นของทางมาคารัสฟอร์ดนะครับ ล่าสุดเนี่ยนะฮะมาคารัสฟอร์ดแนวรุกของแมนยูเราก็คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำเดือนมกราคมไปได้นะครับ จากผลงานการยิง สาม ประตูจาก สี่ นัดนะฮะผลงานในช่วงก่อนหน้านั้นก็ทำได้ดีนะครับนะแล้วก็รอบนี้ทางแรดฟอร์ดก็คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนกันไปนะครับ ก็ยินดีกับเจ้าตัวด้วยนะฮะอยู่ในช่วงขาขึ้นมากๆครับสำหรับมาคาแรดฟอร์ดของเรานะครับ ผลงานก็โดดเด่นภาพรวมด้วยนะครับ ช่วยทีมได้เยอะมากๆ ส่วนประเด็นต่อมาครับโยงมาที่ประเด็นของเมสันกรีนวูดครับ มีรายงานจากสกายปอร์ตเนี่ยมีการระบุกันออกมาครับว่าการที่ทางแมนยูเนี่ยจะนำตัวเมสันกรีนวูดกลับมาสู่ทีมอีกครั้งเนี่ยอาจจะต้องมีการพิจารณาซับซ้อนหน่อยนะครับ เพราะว่าทางฝั่งแมนยูเนี่ยต้องรับฟังความคิดเห็นจากหลายฝ่ายอย่างเช่นสปอนเซอร์นะครับ แล้วก็องค์กรที่แมนยูเนี่ยร่วมรณรงค์ต่อต้านการใช้ความรุนแรง เนื่องจากทางสโมสรเนี่ยมีการเปิดให้แสดงความคิดเห็นแล้วก็เปิดโหวตอยู่หลายที่นะครับ ซึ่งมันก็มีแฟนบอลแมนยูเนี่ยไม่ค่อยเห็นด้วยสักเท่าไหร่นะครับ อยู่ที่ประมาณ สามสิบจนถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะให้เมสันกรีนวูดเนี่ยกลับมาสู่ทีมกันอีกครั้งนะครับ ก็แฟนผีที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยเขาจะมองว่าเขาไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรงนะฮะ ก็เลยตอนนี้มันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนนะที่จะดึงเมสันกรีนวูดเนี่ยกลับมาถึงแม้ว่าคดีเนี่ยมันจะยุติทางด้านกฎหมายแล้วก็ตาม แต่พอจะกลับมาเนี่ยอย่างที่บอกกันไปก็คือ ซึ่งทางฝั่งสโมสรเนี่ยก็จะมีการตรวจสอบภายในกันอีกรอบหนึ่งนะครับ อย่างที่มีการอธิบายกันออกไปนะครับ ส่วนทางฝั่งของเอริกเทนฮากเนี่ยก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ก่อนเกมนะฮะ ก็มีการตอบเกี่ยวกับประเด็นของเมสันกรีนวูดด้วยนะครับ ซึ่งทางเทนฮากเนี่ยก็มีการเปิดเผยนะครับว่าเขาเนี่ยไม่สามารถแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมอะไรได้นะครับ แล้วก็สิ่งที่มันชัดเจนเนี่ยก็คือจากคำแถลงการของทางสโมสรนั่นแหละ มันชัดเจนที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ไม่สามารถคอมเมนต์เกี่ยวกับขั้นตอนใดๆได้เลยในเวลานี้นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้ก็ตามที่สโมสรประกาศนะครับ สโมสรประกาศแบบไหนก็เป็นแบบนั้นครับ แล้วก็สโมสรประกาศล่าสุดก็คืออยู่ในขั้นตอนอยู่นะครับนะ ส่วนประเด็นเกี่ยวกับเอริกเทนฮากโดยตรงครับ ก็มีข้อมูลเรื่องของสถิติของเทนฮากครับ มีข้อมูลจากโอเปร่านิวนะครับ มีการเปิดเผยว่าเอริกเทนฮากเนี่ยมีสถิติผลงานที่ดีสุดหลังจากเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเนี่ยมีการวางมือไปในช่วงปี สองพันสิบสาม นะครับ โดยเว็บไซต์นี้มีการระบุว่าเปอร์เซ็นต์ที่เอริกเทนฮากพาทีมชนะเนี่ยมีสูงถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อไปเปรียบเทียบกับโชเซ่ มูรินโญ่มีเปอร์เซ็นต์การคุมทัพเนี่ยชนะอยู่ที่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ส่วนโอเลกุนนาร์โซชา ห้ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับโดยผลงานภาพรวมณตอนนี้เอริกเทนฮากคุมทีมไปแล้วสามสิบสามนัดนะฮะชนะยี่สิบสี่แล้วก็เปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ รวมไปถึงการทำประตูเนี่ยอยู่ที่หกสิบประตูนะครับแล้วก็สิบหกคลีนชีทรอบชิงชนะเลิศคาราบาวคัพนะฮะพาทีมเข้าสู่รอบชิงได้แล้วก็พาทีมอยู่ในรอบสิบหกทีมสุดท้ายในศึก เอฟ เอ คัพนะครับแล้วก็มีการพาทีมเนี่ยเข้าสู่ยูฟ่ายูโรปาลีกรอบเพลย์ออฟนะครับแล้วก็ตอนนี้อยู่ในท็อปโฟร์ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับทีมเดียวในอังกฤษที่ยังอยู่ในการแข่งขันสี่รายการนะครับนี่คือข้อมูลที่น่าสนใจของเอริกเทนฮากครับที่มีการเปิดเผยกันออกมาจากโอเปร่านิวนะครับประเด็นสุดท้ายครับโยงมาที่เรื่องของมาเซล ซาบิเซอร์ครับมีข้อมูลจากเอริกเทนฮากเช่นเดียวกันเทนฮากเนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยกันออกมาครับว่าซาบิเซอร์เนี่ยเพิ่งลงซ้อมกับทีมได้เพียงแค่ session เดียวเท่านั้นครับแต่คุณเห็นได้เลยครับว่าซาบิเซอร์เนี่ยเป็นนักเตะที่ฟิตมากแล้วก็เป็นนักเตะที่พร้อมลงสนามนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเขาพร้อมลงเล่นแล้วก็มารอดูกันนะครับว่าเขาเนี่ยจะได้รับโอกาสเป็นตัวจริงหรือว่าตัวสำรองซึ่งอาจจะมีลุ้นเป็นตัวจริงเลยก็ว่าได้นะครับในเกมนัดดังกล่าวนะฮะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ